สาวกาญจน์หอบหลักฐานแจงสื่อ ถูกขบวนการนอกระบบโกง หลังโพสต์เฟสอยากตาย ใครช่วยหน่อย จำนำรถแล้วโดนโกง เสียทั้งดอกเบี้ยเงินต้น ส่งดอก และแถมไม่คืนรถกระบะราคากว่า แปดแสน บาท วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นางสาวธัญพร ตาดเดิม อายุ ห้าสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสอง หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองกุ่ม อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ได้ร้องเรียนต่อสื่อมวลชนเกี่ยวกับการจำนำรถยนต์กระบะ อีซูซุ ดีแม็กซ์ สีดำหมายเลขทะเบียน สาม ทผู้เฒ่าพอพาน สามหกเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพมหานคร ซึ่งซื้อมาประมาณ หนึ่ง ปี รถเป็นชื่อพ่อ แต่ลูกสาวเอารถไปจำนำในนามลูกสาว ต่อมาต้องการไถ่ถอนคืน ติดต่อคนจำนำเขาบอกให้โอนเงินต้นคืนไป แต่เวลาผ่านไป สอง วันไม่ได้รถ จึงไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่ามะกาแล้ว ต่อมาเครียดมากจึงโพสต์เฟซบุ๊กลงในเพจคนเมืองกาญจน์สองรีเทิร์น มีสื่อมวลชนสนใจติดต่อมาทำข่าว โดยนางสาวธัญพรเปิดเผยว่า ตนมีความทุกข์มากถูกหลอกเกี่ยวกับการโอนเงินค่าไถ่ถอนจำนำรถ โอนเงินต้นที่ค้างไป หนึ่งแสนสามหมื่น เพื่อขอไถ่ถอนรถ แต่ทางผู้รับจำนำไม่ยอมส่งคืนรถ เงินก็เสียรถก็ไม่ได้คืน แถมไปแจ้งความก็ยังไม่มีการอายัดบัญชี มาซื้อที่ที่เมืองกาญจน์เพื่อมาปลูกบ้านแล้วบังเอิญว่าเงินมันขาดมือ เหมือนกับว่าธุรกิจหมุนเงินฝืดเคืองที่ต้องการสร้างบ้านให้เสร็จ แล้วก็มีลูกน้องที่บ้าน คือไม่รู้จักคนเมืองกาญจน์เลย พี่ก็เลยถามเขาว่าทำยังไงดีช่วยหน่อยได้ไหม อยากทำบ้านให้เสร็จ อยากเอารถไปไว้ได้ไหมได้น้องก็บอกเดี๋ยวหาให้แล้วกัน แล้วก็เหมือนแชทหาเพื่อนๆ ซึ่งบุคคลที่สองก็คือเป็นเพื่อนกับบุคคลที่หนึ่งที่แนะนำมา แล้วก็แชทคุยกันมีเอกสารทุกอย่างพอต่อจากนั้นพี่กับน้องแล้วก็ลูกน้องก็เช่ารถอีกคันไปด้วยกัน ที่ปั๊มน้ำมันในอำเภอท่ามะกาเพื่อที่จะเอารถไปส่ง คือตอนนั้นถามเขาว่าจะให้เท่าไหร่ เขาบอกว่าให้ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท แต่ขอหักดอกเบี้ยหนึ่งเดือนล่วงหน้า พี่ก็ตกลงหนึ่งเดือนไม่เป็นไรให้หัก พอไปถึงก็จะมีบุคคลที่สาม ซึ่งตอนนั้นไม่รู้จักคนพวกนี้เลย แล้วก็มีบุคคลที่สี่มาอีกคน บุคคลที่สี่เป็นนายหน้าขับรถไป บุคคลที่สามจ่ายเงินโอนเงินให้ พอหลังจากนั้นเขาก็โอนเงินมาให้เราส่วนหนึ่งในจำนวน แปดหมื่นห้าพัน บาท และส่วนหนึ่งก็เป็นเงินสดที่เหลือหักจากดอกเบี้ยไปแล้ว พี่ก็ถามเขาว่าน้องแล้วรถพี่จะไปจอดอยู่ที่ไหนปลอดภัยดีไหม น้องก็บอกพี่ไม่ต้องกลัวปลอดภัยดีทุกอย่าง ถึงเวลามาถ่ายได้เลย พอไปถึงตรงนั้น พี่ก็คิดว่าไม่มีปัญหาอะไร หลังจากรับเงินมาก็ให้กุญแจรถเขาไป จบ บุคคลที่สี่ที่ขับรถไปเขาเป็นทอม แล้วเขาขับรถไปเรื่องตรงนั้นมันก็จบ พี่ก็เช่ารถกลับบ้าน พี่ก็เช่ารถกลับกับลูกน้อง พอเสร็จทุกๆเดือนเราก็ส่งดอกตรง โอนไปให้บุคคลที่สอง ซึ่งบุคคลที่สองโอนให้บุคคลที่สามอีกที ตรงนั้นก็ไม่อะไร พอถึงกำหนด มีครั้งหนึ่งที่หมุนเงินออกมาได้แล้ว เดือนที่สองหมุนเงินออกมาได้แล้ว พี่บอกว่าพี่ขอถ่ายรถคืน แต่บังเอิญว่าพี่มีจะทำอะไรต่อ มันไม่มีอะไรเหลือแล้ว มันลำบากแล้วมันก็หมด เงินตรงนั้นแทนที่ จะได้รถกลับมาเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ และทุกวันนี้การดำเนินชีวิตของเรา เราก็ได้รายได้ซึ่งมันไม่ได้เยอะมากมาย แต่เรามีโครงการที่จะสร้างตรงนู้นตรงนี้ต่อทำต่อ แล้วมีคนมีหลายชีวิตรอบข้างเราที่จะต้องอยู่ด้วยกันดูแลกันไป เราเหมือนเราเป็นเสาหลักของทุกคน ถ้าเราหมดแล้วพวกเขาจะอยู่กันยังไง หมาแมวจะกินอะไร ที่ตรงนั้นเราลงทุนไปขนาดนั้นแล้ว มันจะไปต่อได้ยังไง ทุกอย่างมันไปจมอยู่ตรงนั้นหมดแล้ว แล้วคุณมาทำกับเราอย่างนี้อีก คุณไม่สงสารเราบ้างหรือไง ทำไมต้องทำอย่างนี้ไม่เข้าใจ เมื่อวานมันไม่ไหวแล้วจะทำยังไงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมว่าทำไมไม่ตัดสินใจโอนเงิน อย่างน้อยๆรถก็ยังตามได้ แต่ทำไมเราแบบโง่ทำไมต้องมองคนในแง่ดีเกินไป อยากตายจริงๆมันไม่ไหวไม่รู้จะอยู่ไปทำไม มันหมดแล้วมันหมดจริงๆ หนี้สินดอกเบี้ยต่างๆผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังสถานีตำรวจภูธรท่ามะกาได้รับการยืนยันว่าเรื่องนี้ได้รับเรื่องการแจ้งความไว้เรียบร้อยและอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานกับกลุ่มบุคคลที่อยู่ในกระบวนการนี้ เนื่องจากผู้เสียหายได้มีการเจรจาติดต่อกันอยู่หลายพื้นที่หากหลักฐานเรียบร้อยคาดว่าน่าจะดำเนินการได้ในไม่ช้านี้ เนื่องจากทางเจ้าทุกข์ได้เข้ามาแจ้งความไว้เมื่อกลางดึกวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้ ฝ่ายเจ้าทุกข์ทราบว่าตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจได้ดำเนินการอยู่
เขาคือพวกเขาบอกว่าเขาตามกันอยู่ตามกันอยู่เขาเขาบอกอย่างนั้นแต่แต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าค่ะ เขาก็มันหมดอ่ะแล้วบ้านตรงนั้นอ่ะ เงินที่พี่เก็บมาพี่กำลังสร้างบ้านอยู่ที่เมืองกาญจน์มันก็ยังไม่จบเหมือนกับว่าพี่กำลังดำเนินต่อไปเรื่อยๆเพื่อเอาเก็บไว้อนาคตเพื่อให้ตัวเองมีที่อยู่ณตอนเนี้ยแต่ตอนเนี้ยรถก็ไม่มีแล้วการที่ว่า พี่อยู่ตรงนั้นมันลำบากมันกันดารพี่ต้องใช้รถนะคะแล้วเงินที่ว่าสมมติว่าอ่ะ ถ้ารถมันสูญไปแล้วเนี่ยวันนั้นที่พี่ตัดสินใจถ้าพี่ไม่โอนเงินเงินก้อนนั้นน่ะแสนสามพี่ก็ยังเก็บไว้ให้น้องๆก็ได้ใช้หรือว่า ใช้จ่ายในสร้างบ้านต่อทำอะไรต่อในในที่พี่แบบอยากทำแล้ว คือตอนนี้พี่ก็หมดอ่ะมัน น้องเงินมันหายากจริงๆนะพี่พี่ก็บอกว่า แล้วทำไมจะต้องมาทำกับพี่อ่ะพี่ไม่ได้ไปทำสร้างความเดือดร้อนอะไรให้พวกเขาแล้วทำไมไม่ตรงไปตรงมาในเมื่อ ทำธุรกิจอะไรก็ตามอ่ะมันก็ต้องแลกเปลี่ยนกันดีอ่ะคุณต้องการเงิน เราก็ต้องการรถเรากลับในเมื่อเราเอาเงินไปให้แล้วแล้วเราก็ไม่เคยที่จะเบี้ยวดอกเบี้ยของคุณหรือว่าอะไรเราส่งตรงทุกบาททุกสตางค์ทุกวันที่ไม่เคยแบบว่าไม่ตรงอะไรเลยนะคะ ก็ก็คิดประมาณอย่างนั้นนะว่าทำไมทำไมต้องมาทำกับเรา เราไปทำอะไรให้ทำไมจะต้องมามาสร้างความเดือดร้อนให้เราแล้ว เราเสียเวลาเสียเงินเสียทุกอย่างอะแล้วคุณไม่คิดถึงความลำบากของเราเหรอว่าเราเป็นยังไงอะ พอพูดไปคุณพวกคุณก็บอกว่าคุณตามคุณตาม แต่คุณไม่คิดถึงความลำบากของคนอื่น ว่ากว่าเขาจะได้เงินแต่ละบาทมา เขาจะต้องการสร้างอนาคตอย่างเงี้ย แล้วเขาต้องดูแลคนอีกตั้งหลายชีวิตอะ ลูกน้องหมูหมากาไก่แมวเมออะไรพวกนี้มันจะกินอะไรอะถ้าพวกคุณทำกับเราอย่างเงี้ย แล้วเราลำบากขนาดเนี้ยเราจะอยู่ยังไงกัน แล้วเราต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาดอกบ้งดอกเบี้ยต่างๆอะพวกคุณเห็นใจบ้างไหม ทำไมคุณเออถ้าคุณออกมาคุณเอารถมาคืน ติดต่อมา เอาเงินมาเราก็ไม่ใช่ใจร้ายที่ว่าจะเอาผิดพวกคุณขอให้มาคุยเอาเงินมาคืนหรือเอารถมาคืนอะไรให้มันจบจบกันไป มันจะได้ไม่มีเรื่องไม่มีราวเราก็อุตส่าห์มองพวกคุณในแง่ดี แต่คุณกลับทำร้ายเราอ่ะ คิดดูแล้วกันว่าใครผิดใครถูก